พักจากโลกไซไฟสุดเพี้ยนนะมาสู่โลกคนบ้าแบบแฟนตาซี และนี่คือ spin-off จาก Borderlands ครั้งแรกจะเป็นอย่างไร ขอเชิญพิสูจน์ได้ใน Tiny Tina's Wonderlands Video Review ในขณะที่โลกของ Borderlands กำลังปะทุนะ ยิงกันอย่างดุเดือดเลย เราพร้อมกับกลุ่มเพื่อนประกอบไปด้วยทีน่า วาเลนไทน์และเฟร็ดนะ ได้หนีความวุ่นวายมานั่งเล่นบอร์ดเกมอยู่ในถ้ำณดวงดาวแห่งหนึ่ง โดยเกมที่ทีน่าเลือกมาเล่นด้วยกันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Bunker and Badass บอร์ดเกมสุดฮิตประจำกาแล็กซี่ โดยทั้ง สี่ คนจะทำหน้าที่ต่างกันนะ เราจะรับบทเป็น Fate Maker หรือผู้เล่นหลักของเกม วาเลนไทน์และเฟร็ดเนี่ยจะรับบทเป็นผู้ช่วย ส่วนทีน่าจะรับบทเป็น Narrative รวมทั้งเป็นผู้กำกับบทโดยรวมของเกมนี้ด้วยมันก็คือการที่เราจะต้องมานั่งเล่นเกมในเกมนี้อีกทีนะ แหมมันฟังดูยุ่งยากนะ เรื่องราวของ Bunker and Badass นะ เล่าถึงดินแดนสุดแสนจะแฟนตาซีมหัศจรรย์นะ เราก็คือ Fate Maker ผู้ที่โชคชะตานำพามาให้ปราบ Dragon Lord นะ ตัวร้ายที่ต้องการจะยึดครองโลกนะ แล้วก็เปลี่ยนมันให้อยู่ในความมืดมิดตลอดกาล หน้าที่ของเราก็คือการหยุดยั้งแผนการอันชั่วร้ายนี้เพื่อคืนความสงบสุขกลับมาสู่โลกใบนี้ให้จงได้ และนี่ก็คือทั้งหมดใช่ครับ นี่คือเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Tiny Tina's Wonderlands ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรซ่อนเงื่อน คุณก็แค่ต้องหยุด Dragon Lord ตัวร้ายให้ได้ก็เท่านั้น ซึ่งนี่ก็คือพล็อตคลาสสิกของเกมสมัยก่อนเลย เล่าว่าใครชั่วนะ เล่าว่าเราต้องทำยังไง และสุดท้ายเราก็ต้องทำอย่างนั้นจริงๆ อย่างไม่มีพลิกล็อก แล้วก็ไม่มีหักมุมใดๆทั้งสิ้น แต่การจะไปปราบ Dragon Lord ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเดินดุ่มๆเข้าไปได้นะ ใน Tiny Tina's Wonderlands เนี่ยยังรักษา หรือจะเรียกว่าล้อก็ได้นะครับ ขนบธรรมเนียมของความเป็นเกมอยู่ คือถึงแม้ว่าเราจะมีเป้าหมายเดียว แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำมันได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ช่วงระหว่างนั้นเราจะต้องทำหน้าที่ในฐานะ Fate Maker ด้วย ซึ่งก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขตัวละครทั้งหมดในบอร์ดเกมแห่งนี้นะ ฉะนั้นเนื้อหาในเกมก็จะแบ่งออกเป็นสอง part หลักๆ part ที่เราจะต้องไปปราบ Dragon Lord ก็ส่วนหนึ่งนะครับ กับ part ที่จะต้องไปทำภารกิจประจำแผนที่นั้นๆ ซึ่งอย่างหลังไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ จะข้ามก็ได้หรือไม่ข้ามก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเลเวลของภารกิจรวมถึงศัตรูภายในเกมนี้จะขึ้นอยู่กับเลเวลของผู้เล่นล้วนๆ แต่ถ้าคุณเป็นสายเสพเนื้อเรื่องโดยเฉพาะนะ ผมไม่แนะนำให้ข้ามสักเท่าไหร่ เพราะว่าใน part ของการปราบ Dragon Lord เนี่ยมันมีภารกิจหลักเพียงไม่กี่ภารกิจเท่านั้น แถมเนื้อเรื่องยังเป็นเส้นตรงมากๆ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการหักเลี้ยวอะไรให้เราเห็นเลยทำให้เนื้อหาที่น่าสนใจส่วนมากจะไปกองอยู่กับภารกิจรองแทน ซึ่งส่วนตัวผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะทำแบบนั้นนะ เพราะก่อนหน้านี้ผมเจอแต่แบบเกมที่บังคับให้คุณเนี่ยเล่นต่อเนื่อง ห้าสิบหกสิบ ชั่วโมงโดยไม่มีตัวเลือกให้คุณเลือกว่าจะเล่นหรือไม่เล่นภารกิจนี้ แต่ใน Tiny Tina's Wonderlands นี้เนี่ยยังพอจะเลือกได้บ้างว่าคุณจะข้ามเนื้อหาส่วนไหนไป ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีสุดๆไปเลย เพราะมันเป็นการลบข้อเสียที่ผมกำลังจะพูดถึง นั่นก็คือความน่าเบื่อฮะ ใช่ครับ มันน่าเบื่อ อย่างแรกที่ทำให้มันน่าเบื่อเลยก็คือพอเกมมันมีเนื้อหาที่แบ่งแยกกันออกมาอย่างชัดเจนแล้ว โดยไม่มีจุดเชื่อมต่อได้แข็งแรงพอเนี่ย มันทำให้ผมไม่อยากจะติดตามมันสักเท่าไหร่ อย่างผมทำ quest หนึ่งในแผนที่นี้ผมรู้แค่ว่าคนมันเดือดร้อนเพราะ Dragon Lord แต่ผมไม่รู้ว่าพอทำ quest นี้จบเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อในอนาคต คือโอเคครับ ถ้าเกิด quest ทุกอย่างมันสนุกหมดเลย การแยกเนื้อหาออกมาให้เราเสพหลาย ๆ แบบก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ใน Tiny Tina's Wonderlands เนี่ยทุกอย่างมันดูสุ่มไปหมด quest ที่คิดว่าน่าสนใจ พอทำจบไปแล้วก็อ่ะอ้าวแม่งเอาฮานี่ แต่พอทำ quest สั้น ๆ ที่ดูไม่ค่อยจะน่าสนใจเท่าไหร่กลับน่าสนใจขึ้นมาซะอย่างนั้น แต่พอคิดว่ามันน่าสนใจอ้าวจบแล้วแล้วไม่มีต่อด้วยทิ้งทิ้งไปเลย นี่อาจจะดูเป็นข้อแก้ตัวไปซะหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นที่สนุกกับ Borderlands อยู่แล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าเนื้อเรื่องไม่ใช่ส่วนหลักที่เกมจะนำเสนอ เพราะความสนุกทุกอย่างมันจะไปอยู่หลังเนื้อเรื่องจบแล้วทั้งนั้น ซึ่งกว่าจะเล่นจบก็ล่อไปเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงนะ ถือว่าเป็นด่านทดสอบความอดทน อดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนที่จะไปสนุกกับ End Game ของจริงก็แล้วกัน
Feelings into beautiful music!
Borderlands สาม ในดินแดนแฟนตาซี คำนี้คือนิยามของ Tiny Tina Wonderlands นะ เพราะว่ามันคือการเอาสูตรสำเร็จที่ทำได้ดีอยู่แล้วมาปรับปรุงเพิ่มใส่โน่นนิดใส่นี่หน่อยเพิ่มกิมมิคความเป็น อาร์ พี จี เข้าไปมากกว่าเดิม เริ่มจากอาชีพนะ ปกติแล้ว Borderlands เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเลือกตัวละคร Vault Hunter มาเพื่อพัฒนาทักษะเพิ่มเข้าไป แต่ใน Tiny Tina's นั้นเราสามารถเล่นเป็นใครก็ได้ ปรับแต่งได้ตั้งแต่หน้าตา รูปร่าง เสียงพูด ไปจนถึงที่มาของตัวละครต่างๆ ซึ่งอย่างหลังจะกำหนด status ที่เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบในเกมด้วย ในเกมจะมีคลาสให้เราเลือกทั้งหมดตอนต้น หก คลาสด้วยกัน แต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีจุดเด่นของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนนะ อย่าง Spell Shot ก็จะมีจุดเด่นด้านการใช้เวทมนต์ สามารถผสมธาตุเข้ากับปืน รวมถึงใช้เวทมนต์ถึง สอง เล่มได้พร้อมๆกัน หรือ Graveborn ที่มีจุดเด่นในการใช้พลังชีวิตสร้างความเสียหายให้กับศัตรู รวมถึงสามารถดูดพลังชีวิตจากศัตรูมาเป็นของตัวเองได้ ซึ่งพอเราเล่นไปสักพักตัวเกมก็จะเปิดให้เราเลือก subclass เพิ่มจาก ห้า คลาสที่เหลือทำให้เราผสมอาชีพได้หลากหลายแบบมากๆ ก่อนจะไปต่อนะผมขอคั่นตรงนี้นิดหนึ่งนะใครที่ติดตามข่าวเกมนี้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะรู้ว่าเกมนี้เนี่ยรองรับซับไตเติลภาษาไทยในเกมด้วย และต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแรกของทาง ทู เค เลยที่มีการแปลเป็นภาษาไทยในเกม ไล่ตั้งแต่ interface ไปจนถึงซับไตเติลนะถามว่าแปลดีไหมสำหรับผมต้องบอกว่าแปลออกมาได้ดีมากเลย จังหวะที่เล่นมุกก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะแล้วก็จังหวะที่ควรจะใช้คำหยาบก็ create คำได้ดีไม่แพ้กัน ถ้าใครต้องการจะเล่นซับไทยในเกมนี้เราบอกเลยว่ามันไว้ใจได้ครับ นอกจากความ อาร์ พี จี ในด้านการสร้างตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะในด้านแผนที่ก็เหมือนกัน ปกติใน Borderlands นะเขาจะชอบทำแผนที่แบบเป็น hub ให้เรา หนึ่ง แผนที่ส่วนที่เหลือก็คือแผนที่สำหรับทำ quest โดยเราสามารถ warp ไป warp มาได้จาก hub ของเราได้เลย โดยไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้น แต่ในเกมนี้นะเขาเพิ่มจุดกึ่งกลางของตรงนั้นเข้ามาในชื่อ Overworld ทำหน้าที่คล้ายๆกับแผนที่ในโลกของเกม อาร์ พี จี นะถ้าเกิดว่าคุณนึกไม่ออก ลองนึกถึงพวกแผนที่โลกในเกม Final Fantasy อะไรประมาณนั้นนะโดยในเกมนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันคล้ายๆกันกับแผนที่ในโลกของเกม อาร์ พี จี เลย ก็คือเป็นศูนย์รวมสำหรับการเดินทางไปในแต่ละแผนที่ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งในช่วงแรกคุณจะยังเดินทางไปได้ไม่เยอะนัก ตัวเกมเนี่ยก็จะปิดทางเอาไว้บางส่วนด้วย โดยทางที่ปิดอยู่นั้นจะต้องใช้ ability ที่ได้จากการจบเนื้อเรื่องบทต่างๆ มาใช้เปิดนั่นเอง ส่วนของแผนที่ปกตินะครับใครที่เคยเล่น Borderlands สาม มาแล้วน่าจะคุ้นชินกันดี เพราะว่าลักษณะการเดินสำรวจเนี่ยจะคล้ายๆกัน คือเป็นแผนที่เดียวไม่ใหญ่ไม่เล็กนะแบ่งเป็นโซนค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ละโซนก็จะมี Activity ที่แตกต่างกันให้ทำ โดยใน Tiny Tina's Wonderlands นี้ก็ได้มีการเพิ่ม Activity ใหม่ๆ ให้เราได้สนุกกับการสำรวจแผนที่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมินิเกมหาลูกเต๋าสีทอง เพื่อเพิ่มอัตราการสุ่มตกของไอเทมในเกม หรือจะเป็นการหาหน้าของบทกวีต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วแผนที่ โดยรวมแล้วเกมนี้นะพยายามนำเสนอสิ่งใหม่เข้ามาให้เราหลายอย่างเลยทีเดียว โดยเฉพาะการนำกิมมิคความเป็น อาร์ พี จี เข้ามาใส่ในเกม ทั้งการสร้างตัวละครเอ่ย การเลือกอาชีพเอ่ย การมีแผนที่โลกเอ่ยนะ เอาตรงๆตอนที่ผมเล่นช่วงแรกก็ตื่นเต้นนิดหน่อย โดยเฉพาะการผสมอาชีพที่น่าสนใจเอามากๆ แต่เมื่อลองพิจารณาดูดีๆแล้วคอนเทนต์เหล่านี้เป็นการครอบทับสิ่งที่มีอยู่แล้วใน Borderlands โอเคครับ การผสมอาชีพอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ แต่ว่าตัวละครใน Borderlands ทุกๆ ภาคก็สามารถบิวที่หลากหลายในตัวเองได้อยู่แล้ว เมื่อเทียบกับในเกมนี้นะ ตัวละครใน Borderlands อาจจะสร้างความแตกต่างได้มากกว่าด้วยซ้ำ เพราะทุกตัวละครที่มี skill ถึง สาม สายให้เลือกใช้เนี่ยใน Tiny Tina's นะเราผสมผสานอาชีพได้แค่ สอง อาชีพเท่านั้น แผนที่ก็เหมือนกัน แม้ว่าเราจะมีกิจกรรมใหม่ๆมากมายนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สดใหม่อย่างที่ควร เมื่อพิจารณาให้ถี่ถ้วนดีแล้วเนี่ย พวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เคยมีมาแล้วใน Borderlands นะ เผลอๆเนี่ยไอเกมหลักมันจะมีมากกว่าด้วยซ้ำทำให้ผมแอบเสียดายนิดหน่อย ตรงที่เขาอุตส่าห์ใส่สิ่งที่น่าสนใจเข้ามาแล้ว แต่ดันเป็นการปรับนิดปรับหน่อยเพียงเท่านั้น ซึ่งผมยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นมากๆ ช่วงแรกๆที่ได้เห็นนะ แต่ว่าเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับความจริงที่ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น ซึ่งก็มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเขาทำออกมาไม่สุดนั่นเอง
That is not how magic missile works. But what about the whales?
Well, that went without right.
She's got nothing. She always forgets.
จุดสำคัญที่ทำให้ซีรีส์ Borderlands โดดเด่นเลยก็คือ gameplay สุดบ้าระห่ำนะ ผมคิดว่าคงไม่มีใครบอกว่าอยากจะเล่น Borderlands เพราะว่าอยากจะเสพบรรยากาศหรือว่าเนื้อเรื่องใช่ไหม แต่ว่าทุกคนอยากจะเล่น Borderlands เพราะว่ามันมันมันเดือดและนี่ก็คือจุดขายสำคัญเลยของเกมซีรีส์นี้ ถ้าผมจะบอกว่า Tiny Tina's Wonderlands นั้นมันเดือดขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคุณจะเชื่อไหมครับ เพราะว่าในเกมภาคก่อนๆหน้าในซีรีส์เนี่ยมันจะมีปัญหาแบบว่าคลิกค้างไปเรื่อยๆ ลากให้โดนไม่ต้องวางแผนอะไรมากมาย ยิ่งท้ายๆเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบิ้วตัวละครมาดีนะแทบจะไม่ต้องการความซับซ้อนในการเล่นเลย เพียงแค่คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากเมาส์ก็แทบจะจบเกมได้ทั้งด่านแล้วนะ แต่ว่าในเกมนี้นะเขาเพิ่มความซับซ้อนในการเล่นเข้ามาเล็กน้อย เอาระเบิดออกไปเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเวทมนต์แทน ซึ่งเวทมนต์ในเกมนี้เนี่ยจะมีหลายร้อยหลายพันแบบไม่ต่างจากปืน และมันจะมีวิธีใช้ที่แตกต่างจากระเบิดอย่างชัดเจน จากเดิมนะหากคุณต้องการจะใช้ระเบิดเนี่ยคุณจะต้องเล็งแล้วก็ปาอย่างน้อยก็ต้องการเวลาสักพักในการหยุดยิง และนั่นหมายถึง damage ที่ตกลงไปในระหว่างการเล่นนะแต่ว่าเวทมนต์เนี่ยจะแตกต่างจากระเบิด คุณสามารถร่ายมันทั้งๆที่คุณกำลังยิงอยู่ได้ทันที และเวทมนต์ส่วนมากจะเกิดขึ้นทันทีไม่ต้องรอเวลาแบบระเบิด ทำให้ gameplay โดยรวมมัน non-stop มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ไม่มีแล้วการมานั่งหลบหลังบังเกอร์ปาระเบิดใส่ศัตรูในระยะไกล มีแต่การเข้าหาศัตรูให้ได้ระยะ แล้วก็กราดกระสุน แล้วก็ร่ายเวทใส่อย่างต่อเนื่องวนไปเลย แม้จะดูไม่แตกต่างมากสำหรับบางคน แต่การให้กดคีย์ลัดเพิ่มขึ้นถึง สอง คีย์สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาความซ้ำซากเวลาฟาร์มต่อเนื่องไปได้ในทันที และไอ้ที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะมันจะเดือดเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยหากคุณไปเล่นในช่วง End Game Content ของเกมนี้ที่มีชื่อว่า Chaos Chamber ตรงนี้ขออธิบายสักหน่อยนะว่าปกติแล้วเนี่ย Borderlands ในแต่ละภาคเนี่ยเมื่อคุณเล่นจนจบเนื้อเรื่องแล้ว จะมีสิ่งที่เรียกว่า End Game Content อยู่นะซึ่งจะเป็นคอนเทนต์ที่มีไว้ให้คุณเล่นได้เรื่อยๆ หลังจบเกม แฟนเกมนี้เนี่ยส่วนมากรวมถึงผมด้วยนะจะใช้คอนเทนต์ข้อนี้เป็นเหตุผลหลักในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะในภาค สามเนี่ยมันจะมีพวก True Vault Hunter แล้วก็ Mayhem ให้คุณกลับไปฟาร์ม แต่ว่าใน Tiny Tina's นะมันมีอะไรที่ดีกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือ Chaos Chamber ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับ มันก็คือโหมดเกมที่คุณไม่จำเป็นจะต้องกลับไปเล่นเนื้อเรื่องใหม่ตั้งแต่แรกเหมือนกับ Mayhem หรือว่า True Vault Hunter ในภาคก่อนๆ มันคือโหมดที่แยกตัวออกมาอย่างเป็นทางการเลยในรูปแบบของเกม Roguelite ที่กำลังฮิตกันอยู่ในปัจจุบัน วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะ เกมจะสุ่มแผนที่สุ่มศัตรูให้คุณเข้าไปจัดการให้หมดตามที่ระบบกำหนด พร้อมกับทำ Objective รองไปด้วย เมื่อทำสำเร็จแล้วเกมจะให้คริสตัลมา ซึ่งคริสตัลพวกนี้คุณเลือกได้ว่าจะเอาไปเปิด buff ให้กับตัวละครเก่งยิ่งกว่าเดิม หรือจะเก็บไว้เปิดสมบัติในช่วงจบ loop การเล่น ความมันของโหมดนี้มันอยู่ที่ศักยภาพตัวละครปกติของคุณเนี่ยอยู่ประมาณไหนในโหมดนี้มันจะเพิ่มได้อีกหลายเท่าเลย คุณอยากจะยิงแรงเป็นแสนก็ทำได้ หรืออยากจะวิ่งเร็วกว่าเดิม สาม เท่าก็ทำได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิด buff ได้ประมาณไหน คืออย่างที่หลายคนเข้าใจว่า Borderlands เนี่ยมันเด่นเรื่องความบ้าอยู่แล้วนะ ฉะนั้นถ้าตัวละครของคุณบ้าได้มากกว่าเดิม นั่นก็หมายถึงความสนุกที่เพิ่มขึ้นด้วย อีกนิดนึงนะจุดเดียวที่ผมไม่ค่อยชอบในเกมนี้เลยก็คือการออกแบบศัตรู คือผมเข้าใจว่ามันเป็นเกมที่เน้นความมัน เน้นความเวอร์วังอลังการ แต่ศัตรูในภาคนี้เนี่ยแม้จะมีการแบ่งตำแหน่งคล้ายๆกับ Borderlands สาม แต่ความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ยมันต่างกันมากนะ ปกติแล้ว เวลาที่เราเล่นภาคก่อนหน้า เราจะพบเจอกับการล้อม การขนาบข้าง หรือว่าการหลบหลังที่กำบังได้บ่อยๆ แต่ใน Tiny Tina นะคือใช้คำว่ามั่วได้เลย เดี๋ยวคนนั้นเดินจุดนี้ คนนี้จะเดินจุดนั้นนะ กระโดดไปกระโดดมา ไปด้านบนบ้างอะไรบ้างนะ บางคนเนี่ยวิ่งมายิงเราต่อหน้าเลยก็มี ไม่คิดจะหลบหรืออะไรเลยทั้งนั้นนะ คือมัน chaotic มากๆ จนทุกอย่างมันมั่วไปหมดเลย ในโหมดที่มันควรจะยากมันก็เลยไม่ยากเท่าที่ควร เรื่องบอสเองก็เหมือนกันนะ ปกติแล้วบอสใน Borderlands เนี่ยมันจะมีลูกเล่นเฉพาะตัว บางตัวก็มีการเล่นกับฉากเล่นกับพื้นที่ และส่วนมากจะใช้เวลาในการปราบที่นานมากๆ แต่ในเกมนี้นะเหมือนจะโดน downgrade ยังไงก็ไม่รู้นะบอสแทบทุกตัวแทบจะไม่มีกิมมิคเลย ส่วนมากก็คือโผล่มาด้วยเลือดเยอะๆนะให้เรายิงนานหน่อย แค่นั้นนะบางทีก็นึกครึ้มอกครึ้มใจออกท่า one hit kill ไม่แล้วทีนึงเล่นๆนะแต่ว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ในด้าน performance นะเกมตระกูล Borderlands ไม่ใช่เกมที่กินสเปคเครื่องอะไรมากมายอยู่แล้ว ในสมัยที่ภาค สาม ออกมาใหม่ๆเนี่ยการ์ดจออย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็ยังสามารถเล่นได้อย่างสบายๆ และใน Tiny Tina's Wonderlands เองก็ไม่ต่างกันนะ ฉะนั้นใครที่มีคอมพิวเตอร์ระดับกลางๆ ใช้พวก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ขึ้นไปก็น่าจะเล่นเกมนี้ได้ผ่านฉลุยอยู่แล้ว นอกจากจะไม่กินสเปคเครื่องแล้วเนี่ย Tiny Tina นะไม่ใช่เกมที่กินทรัพยากรเยอะเลย ระหว่างเล่นเราจะไม่เจออาการแบบ ซี พี ยู พุ่ง จี พี ยู พุ่งร้อนอะไรแบบนั้นนะ อาจจะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยตัวเกมไม่ใช่เกม Open World อีกทั้งเป็นกราฟิกแบบ Cel Shade เลยไม่ได้ประมวลผลอะไรมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี พวกเอฟเฟกต์ปืนอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้กินเครื่องมากมายขนาดนั้น แต่ก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนวอร์ดแตกที่ทำให้สะดุดกึกบ้างอะไรบ้างเป็นบางครั้งนะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่ควรจะพูดถึงเน้นๆเลยก็คือบั๊กนะที่ไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปไหนนะเดี๋ยวเล่นๆอยู่อ้าว minimap หายเล่นอยู่อ้าวเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ไม่ได้นะอ้าว เอ็น พี ซี หาย คือเรียกได้ว่าแทบจะทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องมีมาให้เห็นสักอย่าง สอง อย่างแน่นอน ยังดีที่ว่าบั๊กพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เซฟพังหรือแบบเล่นต่อไม่ได้นะ แล้วก็เป็นบั๊กเบาๆเท่านั้น ไปหน้าเมนูออกเกมเข้าใหม่ก็หายแล้ว ซึ่งแม้ว่าผมเนี่ยจะได้ตัวเกมมาก่อนที่มันจะวางจำหน่าย แต่รู้สึกว่าน่าจะต้องพูดเรื่องนี้หน่อยนะ เพราะว่าสมัยที่ Borderlands สาม ออกเนี่ยไอ้บั๊กเล็กๆพวกนี้ก็โผล่มาในช่วงวางจำหน่ายเหมือนกัน ก็หวังว่าในช่วงที่เกมวางจำหน่ายนะจะมี Day One Patch เก็บงานพวกนี้ทั้งหมดอีกที เพื่อที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสเกมที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ พูดได้เลยว่า Tiny Tina Wonderlands นั้นยังเปี่ยมไปด้วยความเป็น Borderlands อย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้แบบเป๊ะๆเลยนะ มันสนุก มันตื่นเต้น และผมก็เพลินทุกครั้งที่หยิบมันมาเล่น แต่กลับกันมันก็ไม่ได้สร้างอะไรใหม่ๆให้กับซีรีส์นี้เลย แม้จะบอกว่ามันเป็นเกมใหม่ก็ตาม ถ้ามีคนเอาโลโก้ Borderlands สามจุดห้า ไปแปะแล้วขาย ผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรครับ
For many a shore, an oath to the other we both swore. Why, Charlie was my true amour. Blow me, bony boys, blow. He true the skeleton man, his song of woe heard cross the sands. One day when our penance is done, we'll take our chance and go.